รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ รู้รอบตัว รู้เรื่องราว ให้รู้ทันข่าว บอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิง เรื่องการเรื่องงาน หรือเรื่องชาวบ้าน บอกเก้าเล่าสิบ บอกเก้า เล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ Nature เอช เอ็ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เกือบสายเพราะหนุ่มกรรชัยนะฮะ
ทำไมครับ
เป็นคนที่ชั่วฮะ
<laughs> ทำไมคุณใจเย็นๆเปิดรายการมาอารมณ์ดีหน่อย
เป็นคนชั่ว ปล่อย ปล่อยฉันมาสายหน่อยนะฮะวันนี้เอาละครับขอต้อนรับสู่บอกเก้าเล่าสิบครับวันจันทร์อย่างนี้กลับมากันนะฮะวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นมากมายอย่างแรกเลยทางรายการ
วันนี้วันจันทร์ ครับผม ครับผม ครับ ต้องขอแส
ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปไม่เหมือนกับของคุณชุมพลศิลปอาชา
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันนะฮะท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาฮะ
ครับผม
ในฐานะฐานะนะฮะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาครับ
ครับ
ได้เสียชีวิตลงด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปีเนื่องจากหัวใจล้มเหลวที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ
หัวใจล้มเหลวครับผม ครับผม
เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาฮะ
เมื่อเช้านี้เอง
เมื่อเช้านี้เองนะครับแล้วก็จะตั้งศพที่วัดเทพศิรินทร์ครับท่านผู้ชมครับ
นะครับผมครับต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ครับผม ครับ
ว่ากันไปฮะ
ครับผม
อ่ะพูดกันถึงเมื่อเช้านี้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ตอนนี้ประเด็นร้อนเลือกตั้งผู้ว่า
ฮะ วันนี้เราก็เข้ารายการเพราะว่ามันล่นเวลามาตั้งแต่เช้าเนี่ยนะฮะ
อ่ะ ครับ
ตามกันมาเมื่อเช้านี้คึกคักกันเหลือเกิน
ครับ
วันนี้เป็นวันแรกครับที่เปิดรับสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ครับผม
ถ้าสมมติเราติดตามทางโมเดิร์นไนน์ทีวีของเราเนี่ยนะฮะได้ไปเกาะติด
อืม
ได้ไปเกาะติดเลย
ตั้งแต่เช้าตรู่เลย
ว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ครับผม
บรรยากาศนี่เป็นไปด้วยความคึกคักนะฮะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยมีกองเชียร์ของผู้สมัครของแต่ละพรรคการเมืองเนี่ย
อ่ะ นี่ฮะ ครับผม ครับ
นะครับก็เรียกได้ว่ามาเชียร์กัน
เดินทางมาเชียร์กันแหละนะสนับสนุน
ถูกต้องเมื่อกี้เป็นคุณโคสิทธิ์
ครับ
คุณโคสิทธิ์นี่เดินมากับคุณยุวดีคุณยุวดีกับลูกสาวมาด้วยนะครับคุณพงศพัฒน์พงษ์เจริญที่เรียกได้ว่าเป็นผู้สมัครนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาถึงคนแรก
อ่า ครับ ครับ
ท่านเดินทางมาถึงประมาณตีห้าครึ่ง
โอ้มาถึงเร็วมาก
มาถึงตีห้าครึ่งนะฮะ
ครับ
และแน่นอนครับมีกำลังใจมากมายนะครับโดยพลตำรวจเอกพงศพัฒน์นะครับพงษ์เจริญผู้ว่าผู้สมัครผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพนะฮะในนามพรรคเพื่อไทยได้เดินทางมาถึงที่บอกตีห้าครึ่ง
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ตีห้าครึ่ง
เตรียมเปิดเวทีปราศัยอย่างนี้นี่
ครับ อ่าเขาบอกว่ามีการปราศัยกันอย่างนี้นะฮะอ่า
ครับขณะเดียวกันนะครับแน่นอนครับคุณชาย
ครับ ครับ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้สมัครลงชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดที่เดินทางกันมานะฮะเรียกว่ากองเชียร์เนี่ยหนาตากันเลย
ครับ เป็น กองเชียร์หนาตามาก <laughs> ครับ
แต่ปรากฏว่า มอมเออคุณชายหมู
ครับ
คุณชายคุณชายได้เบอร์สิบหก
อ๋อ
ท่านก็โอ้นักข่าวก็กรูเข้าไปถามนี่เป็นยังไงรู้สึกได้เบอร์สิบหก
ครับ
ท่านบอกนี่ก็เป็นนายกคนที่เออเป็นเออผู้ว่าคนที่สิบหกไง
วันที่สิบหกอ๋อ
เป็นผู้ว่าคนที่สิบหก
ก็ถือว่าเป็นเลขนำโชคนะครับอ่า
นะฮะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะฮะผู้สมัครลงชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพ
ครับ ครับ
นะครับมีการชูป้ายนะฮะนโยบายรักกรุงเทพ
ครับ อืม
ร่วมสร้างกรุงเทพ
ครับ
นอกจากนี้นะยังได้มีการนำเครื่องขยายเสียงเปิดเพลงที่บรรจุเนื้อหาแนะนำตัวผู้สมัครแน่นอนมันเป็นธรรมเนียมในการช่วงเลือกตั้งอย่างคึกคักนะครับ
ครับผม อ่าใช่ แล้วช่วงเลือกตั้งก็เป็นมีการแนะนำตัวเองนิดนึงนะฮะอ่ะ
แน่นอนครับอ่ะเราไปไล่เรียงกันสิฮะว่า
ครับ มีเลขประจำตัวผู้สมัครนะครับผม
ตอนนี้มีใครบ้าง นะครับเอาอย่างนี้
ตอนนี้หลังจากที่มีการจับฉลากเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาประกาศดีกว่า
แน่นอน พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญเนี่ย
ครับ ครับ ท่านได้เบอร์เก้า
เบอร์เก้า
ครับผม
เบอร์เก้า
คุณโคสิทธิ์นะครับ สุวินิตจิตนะครับ ได้เบอร์สิบ
รู้จัก Media of Media ไหมอ๋อนี่คน
แน่นอน คุณโคสิทธิ์นะฮะ
ดาราในสมัยนั้น
ก็ก็พอพอได้ยินชื่อท่านอยู่นะครับ
นะฮะ นั่นแหละฮะ Media of Media สมัยก่อนเนี่ยเป็นของเขาแล้วก็
ครับผม กับคุณยุวดีด้วย
สถานีข่าว Spring News
ครับ ครับผม
เขาบอกกรุงเทพยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
กรุงเทพยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ
อ่าท่านก็จะมีนโยบายในการที่จะโปรโมทกรุงเทพเหมือนกันนะฮะผ่านทาง
ถูกต้องครับพล ตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
Media of Media ครับผม
ท่านได้เบอร์สิบเอ็ด
สิบเอ็ด นะฮะหนึ่ง
นะ
หนึ่ง นะครับ
ถูกต้อง
ครับ
นะฮะ
ครับ
ในขณะเดียวกันยังมีคุณสุหฤทธิ์สุหฤทธิ์นะครับ
สุหฤทธิ์ครับ
สยามวาราเบอร์สิบเจ็ด
สิบเจ็ด นะฮะ
นะฮะซึ่งทั้งสี่ท่านนี้
ครับผม
ทั้ง
ครับ
คือท่านแรกคือพลตำรวจเอกพงศทัศน์พลเจริญ
ครับ
คุณคุณโคสิทธิ์นะฮะสุนิสุวินิจจิตนะครับเบอร์สิบนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คุณสหุฤทธิ์นะฮะสยามวาราเบอร์เจ็ดเนี่ย
สหุฤทธิ์ใช่ครับ
ทั้งสี่ชาติท่านนี้เราจะเชิญมาในรายการของเรา
อ่ะมาพูดคุยกันว่ามีใครมีนโยบายอะไรยังไงบ้าง
พรุ่งนี้ เราขอเปิด กับการพูดคุยกับคุณพงศพัฒน์
ครับผม
พงษ์เจริญท่านแรกเลยนะฮะ
ฮะ
นะครับเราก็เรียกได้ว่าท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมร่วมตั้งคำถามคำถามนี้จะไม่มาจากพิธีกร
อืม ครับส่งมาได้
คำถามนี้อยากให้มาชาวกรุง
ครับ
คุณอยากจะถามผู้ว่าว่ายังไง
ข้างล่างนี้ครับ
ท่านผู้ชมส่งทาง Facebook เอส
ข้างล่างนี้เลย
เอ็ม เอส ก็ได้นะฮะ
ครับ
ทุกคำถามเราจะมาถาม
ครับ
นะฮะผู้สมัครลงเลือกตั้งมีคำถามหนึ่งเด็ด
อ่ะ ใครอยากรู้อะไรก็ถามมา
อยากให้ผู้สมัครเนี่ย
ครับ
ลงมาเป็นประชาชนคนเดินดินอย่างเรา
อืม
อยากให้ผู้สมัครเนี่ยลงมาเจอรถติดอย่างเรา
ได้มาเห็นว่าคนเขามีมีชีวิตอยู่ยังไงบ้างประจำวันมีปัญหาอะไรบ้างรถติดที่ตรงไหนบ้างถนนไม่ดีตรงไหนอะไรยังไงคือต้องมาสัมผัสจริงๆ
จริงๆอยากให้แบบว่าบางคนบอกอยากให้ทำเรียลลิตี้ของผู้สมัครว่าชีวิตคนกรุงทุกวันนี้มันอยู่มันอยู่ยากขนาดไหน
อ่ะ ครับ อ่ะ อ๋อจริงๆน่าสนใจเหมือนกัน ใช่ใช่ใช่ต้องลงมา
อ่ะ
ยากจริงๆนะครับ
อ่ะคุณนัทมีอะไรครับวันนี้
อ่ะ มีข่าวเรื่องผู้ตั้งเอ่อเรื่องเรื่องผู้ว่าแล้วนะครับก็มาข่าวเรื่องของกฎหมายใหม่แล้วกันครับสำหรับผู้ใช้ท้องถนนนะครับสำหรับใครนะครับที่เปิดไฟตัดหมอกโดยไม่จำเป็นนะครับตอนนี้นะครับถ้าคุณเปิดเนี่ยมีโทษปรับแล้วนะครับ
ครับ อืม
ห้าร้อยบาทนะครับผมโดยทางพลตำรวจตรีนะครับวรวรศักดิ์นะครับนพสิทธิ์พรนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจจราจรนะครับรับผิดชอบงานด้านจราจรและโพสต์ข้อความผ่านทางผ่านทาง Facebook นะครับว่าเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับถึงกรณีการเปิดไฟตัดหมอกโดยไม่จำเป็นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการส่งการจับกลุ่มนะครับรถที่เปิดไฟตัดหมอกโดยไม่มีเหตุอันควรผ่านทางระบบไลน์นะครับซึ่งก็เป็นกล้องถ่ายนั่นเองนะครับตรงตามจุดต่างๆอย่างเช่นจุดจ่ายเงินทาง
อืม ฮะ
ทางด่วนนะครับผม รวมไปถึงมีประชาชนร้องเรียนกันอย่างมากนะครับสำหรับรถบางคันที่เปิดไฟตัดหมอกพร่ำเพรื่อนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีต่างๆทำให้ทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนท่านอื่นเนี่ยได้รับความเดือดร้อนมันแยงตาจริงๆเวลาเราขับรถนะครับ
จริงๆบางทีมันแสบตา มันแสบตา
ครับทั้งนั้นก็ได้บอกไว้ว่าการใช้ไฟตัดหมอกนะครับควรจะใช้ในกรณีที่หนึ่งนะครับฝนตกหนักเท่านั้นนะครับสองเจอหมอกหนาและสามนะครับฝนตกหนักในช่วงเวลากลางคืนอันนี้ใช้ได้นะครับหรือสี่เจอกลุ่มควัน
จึงฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนนะฮะโปรดอย่าเปิดไฟตัดหมอกนะครับ
อะไรอย่างนี้ ครับผม ครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ไม่งั้นเสียเงินครับ
อย่างเราติดตามกันเสาร์อาทิตย์นะจนถึงวันจันทร์
ครับ ครับ
เราจะติดตามข่าวแม้กระทั่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ติดตามมาโดยตลอด
อืม
เกี่ยวกับการประท้วงเรื่องโบนัสโอ้โหเมื่อวันเสาร์นี้
อันนี้เรื่องเซนซิทีฟนะ
เจ็บปวด
สำหรับคนทำงาน
เนื่องจากคนทุกคนเนี่ยไปรอเอากระเป๋ากัน
อืม ครับ
อุ้ยเอามา
เอาไม่ได้
ทุกคนแทบจะสไตรค์กันเลยครับท่านผู้ชมครับเกิดเป็นแบบว่า
เกิดการสไตรค์กันนะฮะ
อาย
ไม่ไม่ไม่เชิงสไตรค์แต่ว่าเป็นเป็นการไม่พอใจของพนักงาน
สไตรค์ล่ะฮะไม่มีกระเป๋าไม่มีอะไรมาคุณไม่เรียกสไตรค์คุณจะเรียกว่าอะไรล่ะฮะ
อ่าก็ <laughs> หยุดการทำงานชั่วคราว
แม่
<laughs> อ่ะ
นะฮะ
เอาเป็นว่า
ท่านผู้ชมครับคนที่เดือดร้อนที่สุดคือประชาชนฮะณวันนี้ประชาชนเดือดร้อนเหลือเกินเนื่องจากได้มีการประท้วงเรื่องโบนัสของพนักงานการบินไทยนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
ผู้โดยสารเดือดร้อนกันตามๆกันคนที่เรียกได้ว่าใช้บริการ
ได้รับผลกระทบด้วย ครับ
สายการบินไทยวันนี้เราสัมภาษณ์สดๆนะฮะ
ลูกค้านะครับครับ ครับ
กับคุณสรจักรเกษมสุวรรณ
ครับผม
กรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยเดี๋ยวช่วงหน้าเราโฟนอินกับท่านครับ
ครับ ครับบอกเก้าเล่าสิบครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สองสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ
และแน่นอนนะครับบอกเก้าเล่าสิบวันนี้ขออนุญาตใช้คำว่าโฟนอินแล้วกัน
ครับ ครับผม
นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านสรจักรเกษมสุวรรณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับมดดำครับสวัสดีครับณัฐครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับอย่างแรกต้องเรียนถามก่อนอย่างที่คนหลายๆคนติดตามข่าวกันวันนี้มีการประชุมหารือกันกว่าสามชั่วโมงนะฮะ
ครับผม ครับ อืม
ที่ผลสรุปออกมาเป็นที่น่าพอใจฝ่ายอยากทราบว่ารายละเอียดของบทสรุป ออกมาเป็นยังไงครับ
อืม
ครับก็ต่อเนื่องจากที่เราคุยกันกับสหภาพเมื่อวันเมื่อวันเสาร์นะครับ
ครับ
ฮะ
เรื่องของโบนัสหนึ่งเดือนนะครับเราก็บอกว่าเรายินดีที่จะเปิดเผยตัวเลข
ครับ อืม
ผลประกอบการซึ่งเปิดเผยสาธารณชนไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ต้องต้องสอบบัญชีแล้วก็แจ้งตลาดก่อนถึงจะเปิดเผยได้เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ก็เป็นตัวเลขที่ยังต้องเป็นความลับอยู่นะครับแต่เราก็เปิดเผยให้ทางสหภาพดูสหภาพเข้ามาดู
อืม ครับ
แล้วก็เห็นตัวเลขผลประกอบการแล้วก็เห็น การคำนวณ เงินโบนัสนั้นเราคำนวณกันอย่างไรนะครับก็เป็นที่รับทราบ
ครับ
ทั้งสองฝ่ายทางสหภาพก็ได้รับทราบสิ่งเหล่านี้ไป
อืม ครับ
แต่อย่างไรก็ตามมันยังมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่บอร์ดได้มีมติให้ไว้ก็คือว่านอกจากโบนัสหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยมันยังมีเงินอีกสองร้อยล้านบาทซึ่งเป็นเงิน
ครับ
incentive เรียกว่าค่าเบี้ยขยันอะไรเงี้ยแหละว่างั้นนะ
อืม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 
ครับ
นะครับอีกสองร้อยล้านบาท
อืม
คราวนี้ทางสหภาพก็เลยบอกว่าอ่าถ้างั้นเอาเอาขอตรงนี้หน่อยได้ไหม
อืม
ไอ้สองล้านสองร้อยล้านเนี่ยครับ
ครับ มาเพิ่มให้อีกหน่อย
ขอเป็น ขอเป็นห้าร้อยล้านได้ไหม
ครับ
นะครับ
อืม
อ๋อเพิ่มให้อีกหน่อย
แล้วก็เอามาเกลี่ยให้เท่าๆกัน
ครับ
ให้คนการบินไทย สองหมื่นหกพัน คนเท่าๆกันได้ไหมนะครับ
อ่าครับ
ก็ทางฝ่ายบริหารซึ่งมีทั้งผมมีทั้งท่านรองรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ทุกสายงานนั่งอยู่ด้วยเนี่ยครับ
ครับ ครับผม
เราก็เห็นชอบกันว่าถ้างั้นเราก็จะรับเรื่องนี้มา
อืม ครับ
แล้วก็จะไปดำเนินการเพื่อที่จะเอ่อให้บอร์ดเสนอบอร์ดเพื่อให้บอร์ดพิจารณาเรื่องเรื่องเหล่านี้ฝ่ายบริหารตัดสินใจเองไม่ได้นะครับ
โอเค ครับ
เราเราสามารถทำได้ก็เพียงว่า เรื่องมาแล้วก็ ส่งเรื่องให้บอร์ดได้พิจารณาว่าบอร์ดจะชอบอย่างไรนะ
ครับ ครับรับ
ต้อง
ครับก็
ทราบท่านท่านครับขอถามนิดนึง
ต้องต้อง ต้องถามอย่างนี้อ่ะถามก่อน
อ่ามีเรื่องของเอ่อพนักงานที่เอ่อมีการสไตรค์นะครับแล้วก็มีผลประท้วงจนทำให้ผู้โดยสารเดือดร้อนไม่น้อยกว่าสามสิบคนเอ่อสามสิบเที่ยวเที่ยวบินนะฮะ
อืม สามสิบเที่ยวบินนะฮะ
ครับครับ
ต้องรอกันเป็นชั่วโมงถือว่าเป็นความผิดไหมครับอันนี้
ก็เอ่อคือ
สำหรับพนักงานที่ที่ทำทำการสไตรค์
เมื่อเราเมื่อตอนที่เราตกลงกันเมื่อเมื่อวันเสาร์นะครับเราก็บอกว่าเอ่อจริงๆมันก็มันก็เป็นปัญหาเอ่อที่ไม่ไม่ถูกต้อง
ครับ ครับ ครับ
ในการกระทำของฝ่าย
ครับ
ฝ่ายครับ สหภาพนะครับแต่ว่าเอ่อเนื่องจากเราต้องการให้การดำเนินการชุมนุมแล้วก็
ครับ
การประท้วงต่างๆหยุดหยุดโดยเร็วนะครับเราก็ตกลงกันว่าถ้าหยุดภายในเที่ยงคืนเมื่อคืนวัน
ครับ
อืมอืมอืม
เสาร์เนี่ยเราก็เราก็จะถือว่าไม่เอาผิดกัน
ครับ
ครับ
นะครับ
อ๋อ
นะครับก็
แต่
แล้วมีการหยุดมีการหยุดสไตรค์
ก็แล้วเขาก็เขาก็เขาก็หยุดเมื่อประมาณสักห้าทุ่มสี่สิบห้าของเมื่อคืนวันเสาร์แล้วก็
อืม ครับ
การให้บริการต่างๆก็กลับคืนเป็นปกติประมาณสายๆเที่ยงเที่ยงของวันอาทิตย์นะครับก็อันนี้ก็ก็เป็นไปตามความตกลงเราก็แต่ว่าเกิดขึ้นใหม่เนี่ยเราก็คงต้อง
ต้องเป็นเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
ต้องปฏิบัติเอ่อต้องไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆครับผม
ในฐานะ ในฐานะเป็นสายการบินแห่งชาติต้องถามนี้
ครับ
ครับ
เป็นเป็นสายการบินของประเทศไทยเลยนะฮะ
อืม ครับ
ครับ
ในมุมมองของคุณสรจักรเนี่ย มันสูญเสียอะไรไปสักขนาดไหนฮะตอนนี้
ก็คงก็คงก็คงมีความสูญเสียระดับหนึ่งแล้วกำลังให้ประเมินกันอยู่นะครับโดยเฉพาะ
อืม
ผู้โดยสารที่ต้องตกเครื่องต้องคอนเน็กไม่ได้อะไรต่างๆนะครับก็อันนี้ในนามบริษัทการบินไทยผมก็ต้องขอขอกราบขอประทานโทษท่านผู้โดยสารทั้งหลายที่
ครับ ครับ อืม
ต้องประสบปัญหาไม่ว่าจะ เครื่องล่าช้าหรือว่าตกเครื่องหรือว่า ต่อเครื่องไม่ได้ต่างๆนะครับก็ขอขอประทานโทษเป็นอย่างยิ่งแต่ว่าเราก็ได้พยายามแก้ไขสถานการณ์อย่างรวดเร็วนะครับอย่างรวดเร็วให้ทุกอย่างกลับคืนมาภายใน
ครับ ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้
ครับท่านครับ
ต้องเรียนถามอย่างนี้อีกคำถาม
นะครับ
อืมอ่ะ
หนึ่งก่อนออกเบรกนี้นะฮะ
ครับ
พนักงานส่วนใหญ่ถ้าสมมติเราติดตามข่าวกันมาทุกช่องไม่ใช่เฉพาะมาทางโมเดิร์นไนน์ทีวีเนี่ยนะฮะ
ครับ ใช่
พนักงานส่วนใหญ่เนี่ยต้องการให้ขับไล่ นะใช้คำว่าขออนุญาตใช้ว่าขับไล่นะตามข่าวนะครับคุณสรจักรฮะ
อืม ครับ
ครับ
ขับไล่ให้คุณอำพลอำพลเนี่ยประธานบอร์ดการบินไทยลาออกจากการเป็นประธานบอร์ด
ครับ
แล้วก็จะไม่เจรจาเจรจาอะไรทั้งสิ้นตอนนี้เรื่องราวเป็นยังไงบ้างฮะ
อืม หรือยื่นคำขาดว่านั้นเถอะ
อันนี้อันนี้อันนี้ทางฝ่ายบริหารเราคงเราคงให้ความเห็นอะไรไม่ได้นะครับก็เป็นเรื่องของสหภาพกับท่านประธานเอง
ครับ ครับ ครับ
ก็ก็ต้องต้องเป็นทั้งสองฝ่ายพูดคุยหารือกันด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ครับทางฝ่ายบริหารเราก็จะรับเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารนะครับ
อืม อืมครับ
อืม
ผมก็มีหน้าที่ดูแลเรื่องประเด็นที่ทาง สหภาพเสนอมาที่เกี่ยวข้องกับเรากับสองผมมีหน้าที่ต้องให้แน่ใจว่าต่อไปนี้การให้บริการการบินไทยต้อง
ครับ ครับ
ปัญหาอย่างที่ท่าน ผู้โดยสารทั้งหลายประสบเมื่อวันเสาร์อีกแล้วนะครับ
ครับ ท่านสรจักรครับ
ครับผม
ปกติแล้วเนี่ยในองค์กรมีปัญหาเนี่ยมีการแก้ปัญหากันยังไงครับหรือท่านคิดว่าการประท้วงเนี่ยเป็นทางออกหรือเปล่าสำหรับพนักงานการบินไทยครับ
คือดีที่สุดคือเราเราต้องเจรจาพูดคุยกันก่อนนะนะครับเอ่อคราวนี้คือมันเกิดเกิดจากการที่ทางสหภาพอาจจะไปเข้าใจ
ครับ ครับ
เอ่อ เอกสารบางฉบับซึ่งไม่ใช่เอกสารของฝ่าย
อืม
อืม
บริหารนะฮะไปเข้าใจ
อ๋อเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดกัน
ไปเข้าใจผิดตรงนั้นแล้วมันก็เลยเรื่องก็เลยเลยเลยเถิดรวดเร็วไปเรายังไม่ทันได้คุยกันเลยนะครับอันนี้จริงๆมันต้องคุยพูดคุยเจรจาหารือกันสักครับนะครับครับ
ครับ อืม อ๋อโอเค ครับ
เอาอย่างนี้ครับที่จริงแล้ว
เอาเป็น
ครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้ มันเป็น hot issue มากๆนะฮะสำหรับเรื่อง
ฮะ
ครับผม
นี้เดี๋ยวเราขอเบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวขอเรียนสายกับท่านต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ
อ่ะช่วงหน้า
ได้
ครับผม
ครับเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่ครับ
ครับได้ครับ
ช่วงหน้ากับบอกเก้าเล่าสิบครับ
ได้ครับได้ได้ครับครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วงหยิบมาฝากสนับสนุนโดย Dove Hair Therapy
เอาละครับกลับมากับบอกเก้าเล่าสิบเราจะบอกว่าเทปนี้อาจจะเป็นเทปพิเศษนิดนึงที่เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์
ครับ อืม ครับผม
นะครับคุณสรจักรเกษมสุข
ครับ
การผู้อำนวยการใหญ่
ของการบินไทยครับผม
การบินไทยซึ่งอยากจะบอกว่าตอนนี้เป็นข่าวที่เวลาคุณเปิดไปไหนเนี่ยก็ต้องเจอ
อืม ใช่เป็น hot issue อยู่ตอนนี้ครับ
ต้อง ต้อง hot issue จริงตอนนี้ทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับ ครับ
มีการล้อเลียนต่างๆกับการบินไทยมีการพูดถึงการบินไทยในแง่ลบมากๆครับเหมือน
อืม อืมเนื่องจากเป็นเป็นสายการบินแห่งชาติแล้วก็มีผลกระทบต่อเรื่องของภาพลักษณ์ด้วยของประเทศนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับในฐานะฝ่ายบริหารการบินไทยครับคุณสรจักรครับ
ครับ
ครับก็ต้องเรียนว่าเออจริงๆการบินไทยก็ไม่เคยต้องเจอสถานะเอ่อที่ที่อย่างที่เจอเมื่อวันเสาร์นะครับก็
ครับ
ก็ก็ ขอขอกราบขอประทานโทษจริงๆครับฝ่ายบริหารเราก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับอย่างที่เรียนว่าก็เกิดจากความเข้าใจผิดซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นผลมาจากฝ่ายบริหารเป็นผู้กระทำอย่างไรนะครับสหภาพก็ก็ก็น่าจะให้สัมภาษณ์ชัดเจนเช่นเดียวกันทางเมื่อกี้ทางคุณมดดำกับคุณณัฐก็ก็พูดไปแล้วว่าสหภาพเขาเขาไปเข้าใจผิดจากอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
อืมอืม
นะครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับแต่อีกงานหนึ่งต้องขอเรียนนิดหนึ่งด้วยก็คือว่าต้องขออนุญาตขอบพระคุณทางทางการท่าอากาศยานด้วยนะครับการท่าก็พยายามช่วยเราอย่างเต็มที่เพื่อให้ความสะดวกสบายกับผู้โดยสารท่านผู้โดยสารมากที่สุดที่จะทำได้นะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผมเข้าใจดีว่าท่านผู้โดยสารจำนวนมากต้องต้องเดือดร้อนเป็นอย่างมากก็
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ก็ได้แต่บอกว่ายังไงการบินไทยก็ยังพยายามอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ที่จะ ให้บริการอย่างเต็มที่แล้วก็จะ
อืม
ครับ
พยายามสุดสุดวิถีทางนะครับ
ครับ
ครับ
ที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตได้ครับ
ครับท่านครับ
อืม
ต่อไปนี้การบินไทยจะมีนโยบายหรือมีมาตรการดูแลพนักงานยังไงฮะในองค์กรให้ให้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ
จริงๆจริงๆเรื่องเรื่องพนักงานเนี่ยนะครับถ้าเผื่อว่าฝ่ายบริหารคณะกรรมการ
ครับ
และและพนักงานเนี่ยหรือสหภาพเนี่ยคุยกันรู้เรื่องเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกอย่างก็จะเดินไปด้วยดี
ครับ
อืม
นะเราก็ต้องไม่มองพนักงานหรือสหภาพว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งผมไม่เคยมอง
อืม
สหภาพหรือพนักงานเป็นอีกฝั่งนี่แต่ผมอยู่อสมทมาแล้วผมก็ไม่เคยมองสหภาพว่าเป็นคนละฝั่งกันเลยผมพูดตลอดเวลาว่าเรา
ครับ ครับ
นั่งล้อมวงกินข้าวหม้อกินข้าวหม้อเดียวกัน
ครับ
ครับ
นะเราเรามีเงินมีทองใช้วันนี้จากข้าวหม้อเดียวกันเราทุบหม้อข้าวเราเองไม่ได้เพราะฉะนั้น
ถือ อืม อืม ถือเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
เราก็ต้องเป็นครอบครัวเดียวกันครับเพราะฉะนั้นต้องไม่มองเขาเป็นคนอื่น
ครับ อ่ะครับผม
อันนี้สำคัญที่สุดนะครับและถ้าเดือดร้อนก็ต้องแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเขาถ้าความเดือดร้อนนั้นเป็นความเดือดร้อนจริงไม่ใช่เสแสร้งนะครับก็ต้องช่วยกันเราอยู่ด้วยกัน
อืม อืม
การบินไทยจะครอบครัวใหญ่หน่อยเพราะเรา สองหมื่นหกพัน คนก็อาจจะดูแลกันยากหน่อยแต่ก็ต้องพยายามทุกวิถีทางครับที่จะดูแลกันให้ได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
วันนี้
ณวันนี้คือขอให้ทางฝ่ายบริหารยืนยันในความพร้อมวันนี้ทุกอย่างกลับไปไม่ต้องไปรอกระเป๋าทีละครึ่งวันหกชั่วโมง
ครับ ครับ อืม สำหรับลูกค้าการบินไทยครับ
ตอนนี้ความพร้อมเป็นยังไงแล้วครับ
ครับก็เราก็เราก็พร้อมครับเราเราเราเตรียมมาตรการต่างๆรองรับไป พอสมควรแล้วนะครับ
ครับ ควบคุมอยู่แล้วใช่ไหมครับท่าน
พร้อมครับ ควบคุมอยู่ครับควบคุมอยู่นะครับก็
ครับผมวันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับที่มาไขข้อกระจ่างให้กับเราทางรายการนะครับ
ครับ ครับขอบคุณคุณมดดำคุณณัฐครับสวัสดี
ครับผม
ครับกราบขอบพระคุณนะครับคุณ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
สรจักรเกษมสุวรรณกรรมการผู้อำนวยการ
ครับครับ
ใช่
ใหญ่การบินไทยครับตอนนี้เมื่อกี้ที่เราเช็คกันมานะฮะ
ครับผม ครับ
ทุกอย่างปกติตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม
วันนี้สายการบินแห่งชาติการบินไทยนะครับพร้อมที่จะรองรับทุกอย่างพร้อมเหมือนเดิมด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับอ่ะ
วันนี้นะครับอ่ะวันนี้คุณนัทมาอาทิตย์นี้
ครับผม
เราคงจะเปิดโอกาสให้ผู้สมัคร
พรุ่งนี้คุณนุ้ยมา
นะครับรับเลือกตั้งนะครับ
ซักเรื่อง
มหานครนะฮะ
ครับ
คุณอยากจะรู้คำถามอะไรติดตามกันในบอกเก้าเล่าสิบส่งกันเข้ามาพรุ่งนี้กลับมาเจอบอกเก้าเล่าสิบที่นี่เวลาเดิมครับวันนี้สวัสดีฮะ
ครับผม สวัสดีครับ